เราเข้ามาถึงนะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นเทพนะครับไท่ส่วยเอียแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไท่ส่วยเอียก็จะเป็นเทพคุ้มครองดวงชะตานะครับ จะอยู่ตรงด้านด้านขวานะครับ เราจะมา ปัด นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปวัดเล่งไหน่ยี่นะครับ เราจะไปดูภาพรวมของนะครับ ปีชงนะครับ การแก้ชงในปีนี้นะครับ แต่ระหว่างทางก็จะมีนะครับของที่ขายอยู่ ปีนี้ก็จะเป็นซองอ่างเปาลายน่ารักน่ารักนะครับ เริ่มต้นด้วยห้าบาท นะครับ ถึงสิบสองบาท นี่ก็จะเป็นขนมว่านในช่วงตรุษจีนครับ ครับ คนจีนนี่ปีใหม่นี่ก็คือเขาจะนับตอนตรุษจีนนะครับ เป็นเป็นการเข้าปีใหม่นะครับ ตอนนี้เราถึงวัด หน้าวัดเล่งไหน่ยี่แล้วนะครับ ซึ่งวัดเล่งไหน่ยี่ก็ อ้าวประตูปิด เอ่อประตูปิด ยังไงเนี่ย ข้างนะครับเขาห้ามเอารถเข้ามาจอดนะครับ ห้ามเอารถเข้ามาจอดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้นะครับ ด้านในก็ห้ามใช้ธูปนะครับ ไม่ให้ใช้ธูปนะครับ แล้วก็เปิดเวลาแปดโมงถึงห้าโมงเย็นครับ เปิดเวลาแปดโมงถึงห้าโมงเย็น อ่าครับเมื่อเรา นะครับ มาซื้อนะครับเป็นอ่า จริงๆภาษาจีนเขาเรียกว่าอิงเตียนะครับอ่าเป็นชุดแก้ชงนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ มาเขียนชื่อตรงนี้นะครับ เขียนชื่อ อายุวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากนะครับ แล้วก็จะนำไปไหว้ที่เทพไท่ส่วยเอี้ยนะครับ เอ่อขอให้ท่านนะครับคุ้มครองโดยที่เราจะต้องปัดสิบสองครั้งนะครับ ถ้าเกิดทำแทนผู้อื่นก็ไม่ต้องปัดนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวปลายปีเขาก็จะเอาชุดเนี้ยไปเผาพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู ชุดนี้จะเป็นชุดแก้ชงนะครับเอ่อก็จะเป็นภาษาจีนเขาเรียกอิงเตียนะครับ อันนี้จะเป็นอิงเตียนะครับ จะมีหนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ ห้านะครับหก เจ็ด แปดนะครับเก้า สิบนะครับสิบเอ็ดนะครับสิบสอง สิบสองนี่คือเป็นครบปีนักษัตริย์นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นสีแดงนะครับ เขาเรียกว่าเป็นแผ่นที่เอ่อเอ่อเขียนไว้นะครับกราบขอพรเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาไท่ส่วยเอียนะครับ ให้เราเขียนชื่อนะครับ ตรงสีแดงตรงนี้นะครับ ตามปีเกิดนะครับ ปีเกิดก็จะมีที่ปีชงนะครับ อันนี้เป็นปีชงนะครับ สำหรับปีนี้ก็จะเป็นปีมะโรง ปีมะแมนะครับ ปีจอ ปีฉลูนะครับสำหรับคนที่เกิดสี่ปีนี้นะครับ มีชงหลักนะครับ ชงคักนะครับ ชงร่วมนะนะครับ ก็แนะนำว่าวัดนี้ก็เราก็จะเป็นการเอาใบนี้นะครับ มาเขียนแล้วก็ไปฝากดวงชะตาไว้นะครับ เดี๋ยวเราเขียนแล้วก็เราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ เราจะเอาดวงชะตาเราไปฝากแล้วเอาไปปัดในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ที่ต่อหน้าเทพเจ้าไท่ส่วยเอียนะครับอ่ะ เมื่อเราเขียนใบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตามลูกศรนี้เลยนะครับ ตามลูกศรนี้นะครับ ก็จะไปไหว้เทพเจ้าไถ่ซวยเอียนะครับ นี่นะครับ ไถ่ซวยเอียนะครับ อ่ะเข้ามานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น เทพอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นเทพเจ้าไถ่ไฉสิงเอียนะครับ นี่ก็จะเป็นเทพที่ประทานความมั่งคั่งนะครับ ให้ คนนะครับรวยนะครับ ใครมาขอพรนี่ก็จะรวยรวยรวยอย่างเดียวครับ ขอให้ลูกรวยรวยด้วยครับ อ่าครับ แนะนำก็มาตรงนี้ก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเทพ ไท่ส่วยเอียนะครับ ก็มาไหว้ตรงพระประธานนี้ก่อนนะครับ อ่า พระประธานนี้ก็จะมีอยู่สามรูปนะครับ ก็จะ มี เทียนนะครับ มาให้จุดบูชาดวงชะตานะครับ เราก็เอาแผ่นที่เรานะครับ เอามานะมาขอพรว่า เอ่อขอให้ปัดในสิ่งที่ไม่ดีจากตัวเราออกไป แล้วก็มาฝากคุ้มครองดวงชะตากับเราไว้กับเทพไท่ส่วยเอียนะครับ ให้คุ้มครองดวงชะตา อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ท่านนะครับ เบาบางลงนะครับ ขอประทานพรให้เรารวยๆครับ อ่านะครับ เราเข้ามาถึงนะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นเทพนะครับไท่ส่วยเอียแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไท่ส่วยเอียก็จะเป็นเทพคุ้มครองดวงชะตานะครับ จะอยู่ตรงด้านด้านขวานะครับ เราจะมา ปัดนะครับ สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัว สิบสอง รอบนะครับ แล้วก็มาฝากดวงชะตาไว้ครับ
แล้วสาดด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดง แล้วปัดตัวสิบสองครั้ง ทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วสาดด้านหน้าครับ